เราโลกนิดหน่อยเป็นเรื่องปกติสำหรับการโลก สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับใครที่เข้ามาฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับใครที่กดแล้วขอบคุณมากครับผมใครที่อยากเข้ามาเล่นด้วยตามเข้ามาเลย แล้วทำไมมันไม่เริ่มสักทีเลย มาละ เพลงแม่ เราจะไม่โลก ทำไมเหมือนโลกเลยวะ เฮ้ยโลก มาดิ มาดิ ด่านนี้ผมไม่เคยแพ้ สวัสดีคนดู14ท่านด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วง่วงโอเคครับผมโชคดีครับผม พลาดอ่ะ หวังว่าตอน10,000 sub จะจำผมได้ เดี๋ยวจะแคปไว้เลย <laughs> มันจะถึงหรือเปล่า <laughs> มันจะถึงหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง ไปหาท่านอาจารย์เนี่ยท่านอาจารย์อยู่ไหน ท่านอาจารย์อาจารย์ อาจารย์อาจารย์เดี๋ยวขอเล่นกับคนนี้ก่อน ให้เขายืนต่อกันไปเดี๋ยวแบรมเดี๋ยว
หมายถึงผมเหรอครับคุณ
ฮะ
ก็ คนที่ชื่อโกษณะใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
อ๋อดีแล้วล่ะ
อ้าว จำผมด้วย แจกผลไปเรื่อยๆจะได้ครับโอเค พี่เชื่อใจ เคยเห็นช่องหนึ่งดังใช่ไหม ได้พี่จะทำต่อไป กรีดเสียงกองเชียร์ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย หวังว่าตอน 8,000 ล้าน sub เดี๋ยว 8,000 ล้าน sub เข้ามา เอ้ย เมื่อกี้ผมโลกนิดนึง โอเค เอ้ย ท่านอาจารย์ <laughs> วันนี้ผมพร้อมจะสู้กับท่านอาจารย์ มาท่านอาจารย์ขอทีนึง โอเคทำไมต้องมาอยู่ฝั่งนี้ด้วยเนี่ยกลัวเหมือนกัน เอาเพลงแบรเมื่อกี้เลย
Three, two, one, go!
มาละเป็นคนเริ่ม เช็ดเหงื่อก่อนร้อนมาก เฮ้ยอาจารย์เพลงตัวเองไม่ใช่เหรอ เอาดิ เฮ้ยอาจารย์เพิ่งแข่งเหมือนเดิมเลย
อาจารย์เขาไม่เข้าดิสเหรอ
อาจารย์เขาเล่นในมือถือ อาจารย์ โอ้ใช่อาจารย์อีกแล้ว โอเค ผมคือคนหน้ากล้อง คนเนี้ยนะใช่ไหม สวัสดีคนดู10ท่านด้วยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับ เราจะพุ่งไปสู่ 8,000 ล้านซับด้วยกันฮะ ไม่อาจารย์